สวัสดีครับก็มาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับก็จะตรงกับวันเสาร์นะครับขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรงนะครับจศหนึ่งสามแปดหกนะครับตามระบบปฏิทิน จันทรคติของไทยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งผมก็จะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันพร้อมเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับตัวที่ทำนายแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นการทำนายแบบดวงแบบช่วงสั้นนะครับดวงรายวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ฟังแล้ว ผลการทำนายไม่เป็นที่ถูกใจขึ้นมานะครับพรุ่งนี้ก็ฟังใหม่ได้ครับเพราะว่าผลการทำนายมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับคือวันต่อวันนะครับแล้วก็การทำนายทุกครั้งนะครับถือว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวทั้งเจ็ดวันนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษนะครับเพราะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำผลการทำนายไปใช้ด้วยกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับด้วยกฎของแรงดึงดูดนะครับถือว่าสิ่งต่างๆไม่มีเหตุบังเอิญในโลกนะครับท่านที่มีผลการทำนายตรงกับ เอ่อกับดวงตรงกับดวงของท่านนะครับ เอ่อก็จะมีโอกาสเปิดมารับชมรับฟังคลิปเหล่านี้ได้โดยอัตโนมัติครับถือว่าเป็นเรื่องของดวงเลือกคนนะครับไม่ใช่คนเลือกดวงนะครับเพราะนั้นก็ ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมการทำนายด้วยไพ่หรือการเสี่ยงทายต่างๆจึงมีความแม่นยำได้นะครับโอเคงั้นเราก็มาดูดวงรายวันกันต่อครับวันนี้เราก็เริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยครับว่า ชาวอาทิตย์ในวันนี้การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับเราก็เริ่มกันที่ โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับถือว่าวันนี้นะครับ จะมีโชคระดับกลางบวกกับได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นเรื่องของ การงานครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Lover ก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับ ชาววันอาทิตย์ในวันนี้แล้วก็ผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่าจะมีคนสนับสนุนค้ำจุน ก็ทำให้ยอดขายค่อนข้างโอเคระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มี ครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Devil แสดงว่าวันนี้นะครับชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาสอดแทรกในครอบครัวหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นเพราะนั้นก็พยายาม ตั้งสติกันนิดนึงครับอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำแล้วก็ยังไงก็ตามก็พยายามมาร่วมมือกัน ใจเย็นกันนิดนึงครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ดีนะครับต่อจากนั้นมาต่อกันที่ชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Hierophant หรือไพ่พระก็ถือว่าสมสมรรถภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ และจากนั้นก็มาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราถือไพ่สองถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ก็หายห่วงไม่ได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาววันอาทิตย์นะครับก็คือหมายเลข สิบเก้า นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข เก้าสิบเจ็ด นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข ห้าสิบเจ็ด นะครับ สิบเก้า แล้วครับ เก้าสิบเจ็ด กับ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไร มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นเรื่องของชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับ ว่า ชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์จะเป็นเช่นไรนะครับ เป็นที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้ารับสำหรับชาววันจันทร์ เราเริ่มกันที่โชคลาภนะครับ โชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ สามเหรียญนะครับ ถ้าสามเหรียญปรากฏขึ้นก็ถือว่าจะมีโชคระดับกลางครับนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีถ้วยก็ถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่าจะมียอดขายระดับ กลางบวก ได้เลยนะครับสำหรับ ยอดการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ความรักกันนะครับ ความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่เก้าดาบก็ถือว่าวันนี้ ความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามเข้าสู่โหมดความใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาครับ อะไรที่อารมณ์ด่วนกันได้ปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านกันไปนะครับสำหรับวันชาววันจันทร์ส่วนวันจันทร์เอ้ยชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่สองดาบนะครับ ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายาม ใช้ความใจเย็นตั้งสติกันค่อยๆคุยกันนะครับ อะไรที่อารมณ์ด่วนกันได้ก็อารมณ์ด่วนกันหน่อยนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ ในแง่ของ สุขภาพสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ สามไม้นะครับ ถ้าสามไม้ปรากฏขึ้นนะครับ ถือว่า สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันจันทร์นะครับ ก็คือ หมายเลข ยี่สิบเก้า นะครับ หมายเลขถัดมานะครับ จะเป็น หมายเลข สามสิบ นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข สิบหก นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ สามสิบ กับ สิบหก นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูครับ ได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อที่ชาวอังคารกันเลยนะครับ ว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับ การเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารจะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ อัศวิน ดาบนะครับ เอ้ยคิงดาบนะถ้าคิงดาบปรากฏขึ้นถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับสำหรับ โชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่หนึ่งไม้ก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับ รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ ความรักนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เก้าไม้ก็ถือว่าวันนี้ ชาวความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นก็พยายามทำใจร่มๆกันหน่อยนะครับค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านกันไปนะครับสำหรับ ชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับถ้าเจ็ดถ้วยปรากฏขึ้นนะครับถือว่า ความสัมพันธ์ของชาวโสดวันอังคารในวันนี้ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นมาเป็นในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เดอะซันนะครับถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาต่อที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันอังคารนะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขสามสิบห้านะครับหมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลขหกสิบสองนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข ห้าสิบสองนะครับ สามสิบห้า หกสิบสองแล้วก็ห้าสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคาร ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรมา คอมเมนต์รับทราบไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นมาต่อที่ชาววันพุธกันนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธจะเป็น เช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันพุธปรากฏว่า เราได้ไพ่ หนึ่งถ้วยถือว่าจะมีโชคก็หลับกลางบวกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่สิบดาบถือว่าวันนี้นะครับชาววันพุธในแง่การงานให้ระวังหน่อยนะครับอาจจะมีข้อขัดแย้งกันเกิดขึ้นค่อนข้างหนักหน่วงนะครับเพราะฉะนั้น พยายามใจเย็นๆใจร่มๆครับอะไรที่อนุโมทนาได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแผนการต่างๆได้ก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็อย่าประมาทนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็ให้ระวังนะครับอาจจะมีข้อขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานก็ให้ทำใจร่มๆกันไว้นะครับ ใช้โหมดความใจเย็นครับอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาวะแวดล้อมก็ปรับปรุงนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สิบถ้วยก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ห้าดาบก็ถือว่าวันนี้นะครับ ชาวโสดวันพุธนะครับก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความเห็นความเข้าใจกันได้นะครับเพราะนั้นก็พยายาม ใช้ความใจเย็นสยบความเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับอะไรก็ ผ่านปล่อยผ่านไปได้อารมณ์โดยได้ก็อารมณ์โดยกันหน่อยนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อจากนั้นเรามาเป็นเรื่องของสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพุธวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะครับถ้าอัศวินถ้วยปรากฏขึ้นก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันพุธนะครับก็คือ หมายเลข แปดสิบเจ็ดนะครับหมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลขหกสิบหกนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ หมายเลขเก้าสิบห้านะครับแปดสิบเจ็ด หกสิบหกแล้วก็เก้าสิบห้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธ ในวันนี้นะครับก็ปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไร มาคอมเมนต์ให้รับทราบ กันด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาต่อกันที่ ชาววันพฤหัสกันต่อนะครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้การเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสมันเป็นเช่นไรนะครับ เรื่องที่ต้องระวังไว้เรื่องที่ต้องตั้งรับไหมนะครับมันเริ่มที่เริ่มวันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ The Devil The Devil ปรากฏขึ้นถือว่าโชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันพฤหัสเอาไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับ จากนั้นเป็นเรื่องของการงานกันนะครับการงานของชาววันพฤหัสวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ห้าไม้นะครับถ้าห้าไม้ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้การงานอาจจะมีข้อขัดแย้งกันในแง่ของทีมงานเกิดขึ้นมาได้พยายาม ชอบสู่ความใจเย็นกันนิดนึงครับอะไรที่มองข้ามมาได้ไปผ่านไปได้ก็พยายาม อารมณ์เลยกันหน่อยนะครับแล้วก็ในแง่คนคนค้าคนขายก็เช่นกันนะครับระวังมีข้อขัดแย้งระหว่างลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเข้าสู่โหมดความใจเย็นนะครับอะไรที่อารมณ์เลยกันได้ก็ปล่อยผ่านกันไปหน่อยนะครับในวันนี้นะครับสำหรับการงานของชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สามดาบนะครับถือว่าวันนี้นะครับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันอาจจะเป็นเรื่องของมือที่สามเข้ามาสอดแทรก ก็พยายามตั้งรับกันนิดนึงนะครับอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำอะไรที่ใจเย็นปล่อยผ่านไปได้จะร่วมกันก็ค่อยๆคุยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งดาบก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับ และก็ปิดท้ายกันด้วยสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ห้าดาบนะครับถ้าห้าดาบปรากฏขึ้นก็ถือว่า วันนี้นะครับให้ระวังในแง่ของสุขภาพนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับรู้สึกไม่สบายขั้นขั้นตัวก็รีบ พบแพทย์ทานยาและพักผ่อนเยอะๆนะครับรวมทั้งระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับสุขภาพของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววัน พฤหัสนะครับก็คือหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข แปดสิบห้า นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับจะเป็น หมายเลข หกสิบ นะครับ ยี่สิบเจ็ด แปดสิบห้า แล้วก็ หกสิบ นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้เราทราบกันด้วยกันนะครับ สำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นตาชาววันศุกร์กันนะครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้การเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์จะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับ ชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ เด็กถือดาบนะก็ถือว่าโชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันศุกร์รอไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เจ็ดเหรียญก็ถือว่าการงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีแต่กลางๆครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็ถือว่าจะมียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ และจากนั้นก็มาเป็น ชาวโสดกันนะครับ ชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Fool ก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันศุกร์ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่ราชินีเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ และต่อมาเราก็มาพูดถึงเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันศุกร์นะครับ หมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข ห้าสิบสามนะครับอีกหมายเลขหนึ่งนะครับจะเป็น หมายเลขแปดสิบสองนะครับ ยี่สิบสี่ ห้าสิบสามแล้วก็แปดสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นตาชาววันเสาร์กันนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้การเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์จะเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ เก้าเหรียญถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานกันนะครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีถ้วยถือว่าการงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชาไม้ก็ถือว่า สัมพันธภาพของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วก็ยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่แปดไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ก็ไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอีกเช่นเคยนะครับ จากนั้นเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงที่อยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ซึ่ง จากไพ่ที่ทำนายมาห้าใบถือว่าไม่มีไพ่เสียเลยก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของชาววันเสาร์นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันเสาร์นะครับก็คือหมายเลข หกสิบห้านะครับเลขอีกหมายเลขหนึ่งนะครับจะเป็น หมายเลขสี่สิบนะครับ จากนั้นอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข ห้าสิบแปดนะครับหกสิบห้า สี่สิบแล้วก็ห้าสิบแปดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววัน เสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับโดยที่ทำนายไปทั้งหมดถือว่าเป็นดวงกัดกลางๆนะครับไม่ต้องจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้ครับซึ่งคลิปใหม่ก็จะออกประมาณหลังเที่ยงคืนไม่เท่าไหร่นะครับและยังไงก็ตาม ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินจากกระเป๋าด้วยกันทุกคนนะครับยังไงก็ตามเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ